อนภาษาไทยเด็กๆชอบใจว่าสอนดีสอนดี สนุกสุขีมาเรียนภาษาไทย หนูชอบภาษาไทย สนุกสุขีมาเรียนภาษาไทยเชิญมาดูเชิญมารู้จัก
ครูนกเล็กจิรพัฒน์สุกางโฮงคุณครูเน็ตไอดอลผู้โด่งดังในโลกโซเชียลโดยการนำเทคนิคการสอนที่แปลกใหม่มาใช้มัดใจเด็กๆ
อยากเรียนอะไรสอนได้สารพัด วิชาถนัด
ซึ่งบางคลิปได้รับความนิยมมากกว่า 2 ล้านวิว วันนี้เราจะมาพูดคุยให้ถึงแก่นเข้าถึงตัวตนของครูนกเล็ก
เอียเอือเอือเลยต้องลงเรือไปหาคนดีสละอัวสละอัว หนูกลัวหนูกลัวกลัวโดนครูตีอำไอไอเอาเต้นเข้าเต้นเข้าต่อแล้วได้ดี เจ้าเลยนี่แหละครับสละไอมีทั้งไม้ม้วนและไม้มาลาย เจ้าเลยนี่แหละครับสละเอาเด็กๆยังร้องสบาย
ตายแล้ว ไม่อยากคุยกับครูเลยฮะอยากเต้นมากกว่านะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าคุณครูนกเล็กนี่ดังมากครั้งหนึ่งเคยมารายการของเราแล้วตอนนู้นนานและเป็นปีๆแล้วโฆษณาสารส้มนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเข้าไปดูเยอะพอสมควรแต่ตอนนั้นไม่ได้เล่นเองแต่ปัจจุบันนี้เล่นเองแล้วนะฮะแล้วก็สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการการศึกษาไทยอย่างมากขอต้อนรับคุณครูนกเล็กนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
คุณครูสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนบางมด
บางมดตันเปาวิทยาคารค่ะ
ตันเปา
ค่ะ
บางมดนี่ตันเปาวิทยาคารนี่คือชื่อเต็มๆเลยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าตรงนั้นน่าจะมีโรงเรียนบางมดสองโรงเรียน ก็คือมีบางมดวิทยา
ค่ะ ค่ะ
กับโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคาร
อ๋อ
ค่ะโรงเรียนที่ถ่ายคลิปต้องเป็นบางมดตันเปาวิทยาถ่ายคลิปฟังดูยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ ตันเปาวิทยาคาร เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นจะเข้าใจผิดเพราะว่าบางมดใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นโรงเรียนมัธยม
อืม
ค่ะ ของเราจะเป็นประถม
คุณครูเป็นคุณครูเน็ตไอดอลที่ไม่ต้องเปิดหน้าอกเหมือนกับพริตตี้สมัยนี้นะฮะที่เป็นเน็ตไอดอลต้องเปิดหน้าอกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ต้อง
เนาะไม่ต้องเนาะมีคนคลิกเข้าไปดูเยอะที่สุดที่บอกว่าเป็น2
ค่ะ
ล้านกว่าวิว2 ล้าน 5วิว
ค่ะ ค่ะ อันนั้นจะเป็นคลิปเพลงเด็กในตำนานค่ะ
5 แสน
ตอนนั้นก็ทำร่วมกับคุณครูในโรงเรียน
ค่ะ
หลายๆท่านนะคะก็
เนาะ
นะคะ
ชวนกันมา
ก็คือมีทีม
เต้น
production หลายคนอะไรแบบนี้เหรอคะหลายคนแอบสงสัยแล้วใครเป็นคนถ่ายทำ
ค่ะ ก็เป็นแฟนครูนกเล็กเองก็คือคุณวัชรชัยมกราพันธ์คุณโอ
ค่ะ
เป็นสามี
สามีค่ะ
อืม
สามีไม่ได้เป็นครูด้วยกันใช่ไหม
สามีไม่ได้เป็นครูเลยเขาก็แซวว่าเป็นผอคอ
ค่ะ
สมค สามีครู
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงเป็นยังไงมายังไงคือเป็นครูสอนหนังสือมานานหรือยัง
ค่ะ สอนมาถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลก็อยู่มา5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นก็อยู่เอกชนมา2 ปี
ค่ะถือว่าเป็นครูรุ่นใหม่ครูยุคใหม่อะไรแบบนี้ความรู้สึกตั้งแต่ตอนที่เราเรียนจบและตัดสินใจว่าจะทำอาชีพครูอยากให้เล่าให้ฟังตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ
ก็ได้มาเรียนที่ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะก็เรียนโปรแกรมวิชาเอกดนตรีไทย
ค่ะ
แล้วก็จบมาแล้วก็ไปอยู่โรงเรียนเอกชน
ค่ะ
อยู่ได้ประมาณ2 ปีก็สอบบรรจุได้
ค่ะ
ไปลงที่เขตลาดกระบังก็คือโรงเรียนวัดราชโกษา
ฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็สอนวิชาดนตรีนาฏศิลป์สอนปกติ โดยทั่วไปตอนนั้น
ค่ะ
ในเรื่องของโซเชียลที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามาในเรื่องของตอนนั้นรู้สึกไฮไฟแล้วก็ Facebook เพิ่งจะเข้ามาแบบ
อ
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆ
๋อช่วงจังหวะนั้นพอดี
เริ่ม
ใช่ค่ะเพิ่งเริ่ม
เอ๊ะจบนิเทศไหม
ไม่ได้จบนิเทศ
เพราะว่ามีวิญญาณของความเป็นนักแสดงอยู่ด้วยเยอะมากเลย
ค่ะก็
สร้างสรรค์อะ
ปกติเวลาเรามีกิจกรรมอะไรเราก็จะร่วมกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
คือชอบ
ค่ะอ๋อเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วพอมาเป็นคุณครูก็เลยเป็นครูกิจกรรมไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถามหน่อยสิคือต้องบอกก่อนว่าครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำงานหนักแล้วก็เงินน้อย
ค่ะ
นะทุกวันนี้คนก็ยัง
ค่ะ
คือน้อยคนน่ะที่จะตัดสินใจที่จะเลือกเดินด้วยการเป็นครูเนี่ยเราเองคิดตรงนี้ไหมว่าโอ้เป็นครูเงินเดือนน้อยจังเลยอ่ะไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ค่ะ ถ้าเรามุ่งไปแต่เรื่องของผลประโยชน์ที่ได้รับกันมาในเรื่องของตัวเงินเนี่ย
อืมอืม
แน่นอนการทำงานมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้เราก็ต้องแลกความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมากับความสำเร็จของเด็กๆด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ความ
อืม
สนุกความสุขเด็กๆทุกวันนี้เวลาเราสอนเนี่ยถ้ายิ่งเด็กเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเรียนแล้วสนุกอยากเรียนกับเราอีกเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึก ชื่นใจ
อืม
อืมค่ะ
อยากกลับไปสอนอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนั้นคือในกรณีที่เราสอนหนังสือในห้องถูกไหมแต่ทีนี้เราก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันที่ทำให้การสอนหนังสือเนี่ยมันสนุกขึ้นด้วยการถ่ายคลิป
ใช่ค่ะ
มันมายังไงไอเดียพวกเนี้ย
ก็ตอนนั้นย้ายมาอยู่โรงเรียนบางมดตันเปาแล้วทีนี้ทางโรงเรียนก็มีการให้ส่งสื่อการเรียนการสอน
อ่าฮะ อ่า
นี่สื่อก็เขาก็อยากได้หลากหลายประเภทปกติคุณครูเขาก็จะมีสื่อหนังสือสื่อ
ค่ะ ฟิวเจอร์บอร์ดอืม
ใช่ สื่อประดิษฐ์อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะเราก็เลยอยากทำสื่อเป็นวิดีทัศน์วิดีโอเพราะก็คิดว่ามันน่าจะเข้าถึงเด็กๆได้ง่ายเด็กก็ชอบดูอะไรที่เป็นภาพเคลื่อนไหวอยู่แล้วด้วย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นี่อันนี้คือเป็นคลิป
ยิ่งตอนนี้โซเชียลเนาะ
ค่ะ
สอนอะไรฮะ
อันนี้จะทำเรื่อง ครูนกเล็กเยี่ยมบ้านเด็กหญิงเอลซ่า
อ๋
ก็ล้อเลียนเด็กๆเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ Frozen
อ
ก็ประมาณว่า
Frozen อืม
อยากให้ผู้ปกครองเนี่ยมาช่วยกันเพราะทุกวันนี้ผู้ปกครองบางทีก็ใช้สื่อเทคโนโลยีเอา
ค่ะ
เออ
ไปให้ เลี้ยงลูกอะค่ะเลี้ยงลูกด้วยสื่อพวกนี้มาก
ค่ะ
คือสอนลูกให้เป็นสังคมก้มหน้าตั้งแต่เกิดอ่ะ
เกินไป ใช่ประมาณอย่างนั้นนะคะแต่ไม่ใช่ว่าสื่อเนี่ยไม่เทคโนโลยีไม่ดีนะคะ
เออเออ
ค่ะ
ดีแต่ว่าเราก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมแล้ว
อืม
เออ
ก็ต้องอยู่ในสายตาของเราด้วย
ค่ะเอามุมดีๆมาใช้ประโยชน์
ก็ ใช่
แต่ดู
ประมาณนี้
production อะไรก็ดูท่าทางจะยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องจ้างคนไหมเอาคนมาจากไหนอะ
โอ้คนเยอะแยะมากเลยค่ะ
ค่ะ
สองคน
สอง
สามี
สามี
ผอคอ
พอ
ผอคอ
อ่า
ผัวครู
ใช่ค่ะก็บางทีเราก็เอาเรื่องในโรงเรียนนี่แหละไปปรึกษาเขา
ค่ะ
ก็อย่างที่มาของคลิป Frozen เนี่ยก็มาจากการที่ได้คุยกับครูหลายๆท่านเด็กเนี่ย
ค่ะ
เออ
ชอบ ติดเกมบางทีไม่มาโรงเรียน
ค่ะ
อืมอืม
มาโรงเรียนแต่ไม่ถึงโรงเรียน
ค่ะ
แวะไปร้านเกมอะไรประมาณนี้ก็มาเล่าให้ฟังแล้วบังเอิญว่านักเรียนก็ชอบ การ์ตูนเรื่องเอลซ่า
อืม ค่ะ
Frozen
อันนั้น Frozen นะคะ
ฮิตทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม
โอ้ฮิตมาก
ค่ะ
เดี๋ยวถามย้อนไปนิดนึงตอนที่เริ่มถ่ายเป็นคลิปแรกๆเนี่ยมีโดน anti ไหม
อืม
anti มีเพจ anti ครูนกเล็กไหม
เออ
ยังไม่มีนะคะเพราะว่า
เหมือนแอนต้อง anti ใบเตยอะไรเนี่ยไม่มีใช่ไหม
ยังไม่เห็นเข้ามาเพราะว่ากว่าเราจะทำออกมาอันหนึ่งเนี่ยเรา
ค่ะ
เออ
ก็คิดแล้วคิดอีกเพราะว่าเนื่องจากว่าเราก็เป็นครูด้วย
ค่ะ
เออเออ
ค่ะ
เราไม่ได้แบบว่าปุ๊บปั๊บก็จะทำเลยเราก็ไม่ได้ทำแบบตามกระแสอะไรมากอะไรอย่าง
อืม
เออ
เงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะทำตามในลักษณะที่ความสนใจของเด็กเนี่ยจะเป็นหลัก
แสดงว่ากระแสส่วนใหญ่พอปล่อยคลิปออกมาเนี่ยทุกคนค่อนข้างจะเห็นด้วยตอบรับดีอย่างนี้
ค่ะก็ต้องขอบคุณที่ให้การตอบรับอย่างดี
คลิปไหนของตัวเองที่คนดูเยอะที่สุดนักเรียนเข้าไปดูเยอะมากๆ
ค่ะ
ก็จะเป็นคลิปเพลงเด็กในตำนานนี่แหละค่ะ
อืม
และคลิปเพลงนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทัศนคติเปลี่ยนด้วยว่าการที่เราทำสื่อออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยเราก็สามารถที่จะสอน
ค่ะ
ลูกศิษย์ที่อยู่นอกห้องเรียนได้ด้วย
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะเพราะว่าก็จะมีนักเรียนที่ดูจากทางบ้านเนี่ยก็เต้น cover กลับมาแล้วก็มีการโต้ตอบกับผู้ปกครองด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้ว
แล้วก็มี
ค่ะ
สื่อสารกันยังไงฮะ
ครูด้วย สื่อสารผ่านในโลกออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ
คือหมายความว่าถ้าสมมุติเราอัพไปในFacebook
ค่ะ
เราก็สามารถพูดคุยกันใน
ค่ะ
Facebook
ได
หรือว่า subscribe ไอ้กดปุ่มข้างล่างใน
้
YouTube เราก็สามารถพูดคุยกันเป็นความเห็นไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ได้ ได้เลยค่ะ
อืมค่ะ
เหรอเห
ค่ะ
อืม
รอ
ก็จะมีผู้ปกครองก็จะเข้ามา
เออเออ
ให้คำแนะนำให้คำติชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โต้ตอบกันทีนี้อยากรู้ว่าในส่วนของเด็กๆพอเขาได้ดูเนี่ยเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของพฤติกรรมอะไร
ค่ะ
อืม
แบบนี้
ถ้าเป็นกับครูนกเล็กเองเนี่ยเด็กเขาก็จะกล้าเข้ามาหาแล้วก็กล้าเข้ามาคุยเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาก็ชอบอยากที่จะเรียน
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็จะถามตลอดวันนี้จะได้เรียนกับครูไหมเนี่ย
อืมอืมอืม
วันนี้จะคุณครูจะมาสอนอะไรวันนี้จะมีอะไรมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคลิปทุกคลิปเนี่ยเรา
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบ อยากจะมันอาจจะไม่เห็นผลนะตอนนี้นะคะเราก็อยากจะทำสื่อที่มันเป็นสื่อบวกที่มันจะส่งผลถึงอนาคตแน่นอนเราว่าถ้าเราปล่อยให้เด็กเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
ดูแต่สื่อที่มันเป็นลบๆลบๆโดยที่เราไม่ผลิตสื่อที่ดีๆขึ้นมาเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
อนาคตเนี่ยแหละ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ส่งผลถึงตอนนี้แต่อนาคตเนี่ยเขาอาจจะเป็นอย่างอื่นไปก็ได้
อืม ค่ะ ใช่เพราะเด็กก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตคือสังเกตคลิปของครูเนี่ยนอกจากความสนุกสนานเนี่ยมันได้เรื่องของการเรียนการสอนอย่างบางอย่างมันจำยากพอมาเป็นเพลงเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กๆเขาจำ
ใช่ค่ะ
เช่น
ค่ะ
ได้
ยกตัวอย่าง
อืม
ที่บอก
อ่ะครูสอนภาษาไทย
อ่า
ค่ะ
อาจำ อย่างสระภาษาไทย
อ่า
อ่า
ก็คือเอาสระเนี่ยมาใส่ในเพลงเด็กก็จะร้องได้ท่องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจำเป็นเสียงแล้ว
อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องรู้รูปสระด้วย
ค่ะ
อ่า
ว่าออกเสียงแบบนี้คือสระอะไร
ยังไงฮะไหน
ค่ะครู
เป็นรูปแบบ
ลองอธิบายลองสิ
ลองให้ฟังนิด
อ่ะ
ฮะ
นึง
อย่างเช่น สระอะสระอาสระอิสระอีอืออูอูอู
อ่า
อืม
ใครเต้นตามครูรับรอง
อ่า
happy อะไรอย่าง
อ่าเดี๋ยวหนู
เอาจริงเหรออ่าอยาก
เงี้ยค่ะเขาจะ
ขอเต้นตามคุณครูขอเต้นตามคุณครูหน่อยค่ะคุณครูสอนหนูหน่อยค่ะ
happy อ่ะ
ค่ะแล้วก็จะให้โจทย์เด็กประมาณว่า
อ่าอ่า
ค่ะ
เอาร่างกายของเราเนี่ยอ
อ่า
อืม
อกแบบเป็นรูปสระเต้นเป็นรูปสระ
ค่ะ
อ่าสอน
เช่นสระอะ
สระอะ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้ว่าลักษณะของสระอะคืออะไร
อ่า อ่า
ค่ะ
เขียนยังไงเขาก็จะเต้นไม่ได้
อืม
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปดูมาก่อนว่าสระอะเขียนยังไง
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นเอาก้นเขียนเอาแบบ
อ่ะก้นใช้ก้น
ประมาณว่า
ขออนุญาตฮะ
เขียนนะ
สระอะ
ชื่ออ่า
สระ
สระ
อะ
อะ
สระอะ
สระอะอ๋อเขามีสองอันไงสระอะ
สระ อะ ประมาณ อะ
เออ
สระ
สระ
เออ
อะอย่างเงี้ยอ๋อ
อะประมาณอย่างนั้น
เอออ่า
แล้วสระอาล่ะ
ค่ะ สระอาก็ประมาณว่า
อ่า
สระเอให้แค่นี้
อ๋อเอาก้นเขียน
สระอาสระ
ชื่อ
ใช่
อีอะสระอี
สระอีสระอี
อี
โอ้สร้างสรรค์นะ
สระอี
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเด็กๆเขาก็จำภาพได้ด้วย
อย่างงี้
จำภาพได้แต่ว่าเราก็ไม่เต้นให้ดูหมดเพราะว่าเราก็จะให้โจทย์เด็กไปคิดเอง
สนุกด้วย
แล้ว
ให้เขา
อืม
คณิตศาสตร์ล่ะ
create ท่าเอง
คณิตศาสตร์ล่ะ
คณิตศาสตร์นี่คือไม่ได้สอนนะคะแต่ว่าที่เพิ่งทำคลิปล่าสุดเนี่ยก็เนื่องจากว่าทางคุณครูเขาที่สอนคณิตศาสตร์เนี่ยเขาก็มา
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ปรึกษาอยากจะให้ทำเพลงแล้วบังเอิญเราก็
อืมอืม
อืมขอแรงช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ทำเป็น
ค่ะ
cover มา
อืมค่ะ
เหรอ
ค่ะเป็นสุด
คุณ เออคุณครูเราอยากรู้ความเห็นในฐานะที่คุณครูก็เป็นคนที่ร่วมสมัยอยู่เหมือนกัน
คนชักกระตุก ค่ะ
ว่าการศึกษาของเด็กไทยสมัยเนี้ยคืออ่านออกเขียนได้หรือบางทีอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มองตรงนี้ยังไงบ้างกับเรื่องของการสอนของเรา
มันก็มีหลายบริบทที่มันต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อืมอืม
ในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ของเด็กเนี่ยในเรื่อง จุดเริ่มต้นของเด็กเนี่ยในระดับชั้นป .1 ป .2 เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทุกวันเนี่ยมันอาจจะแบบเด็กอาจจะเรียนหลากหลายวิชามาก
อืมอืมอืม
มากแล้วทีนี้ในเรื่องของการมุ่งเน้นในวิชาการอ่านเขียนหรือภาษาไทยหรือคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยมันอาจจะลดบั่นทอนลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ในแต่ละวันแต่ถ้าย้อนกลับไปในสมัยเราวัยเด็กเนี่ยวิชาอื่นเราก็จะมาบูรณาการถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อืม
เราก็จะเรียนเป็นสปชสรนกพอ
อืมค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้คือเขาแตกกลุ่มสาระมาเป็น8กลุ่มสาระมันก็จะวิชามันก็จะหลากหลายแ
อืม ค่ะ
อืม
ล้วกิจกรรมเด็กก็จะเยอะ
อืม
ค่ะ
อืมบางทีเด็ก
อืมมันจะ
บางที
ก็งงอยู่เหมือนกัน
แก้ได้ไหม คิดว่าปัญหาเด็กที่อ่านไม่ได้เขียนก็ไม่ได้เนี่ยเราคิดว่าเราจะแก้ตรงนี้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ สามารถแก้ได้ค่ะก็คือ เราก็ต้องติดตามเด็กแล้วก็ต้องให้เวลากับเด็กแต่ก็เข้าใจคุณครูนะคะว่า
อืม
ค่ะ
ภาระการที่มันนอกเหนือจากการสอนเนี่ยมันเยอะมากจริงๆโอ้โหเยอะมาก
การบ้านการตรวจข้อสอบเด็ก
ค่ะ
ดูแลพฤติกรรมเด็กสารพัด
อืมสารพัดนะ
ในเรื่องของการสอบเนี่ยมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเพราะว่า ทุกวันนี้เรามุ่งเน้นแต่เรื่องคะแนนกันมากเกิน
ค่ะ
อืมอืม
ไปด้วยบางทีเนี่ยเด็กๆกำลังเรียนอยู่แค่ป .1 ป .2 เองแต่ว่าเอาเรื่องสอบวัดมาเนี่ยบางทีก็
อืมอืมค่ะ กดดันเนาะ
กดดันเด็กด้วยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
นะ
คุณครูด้วย
ค่ะ
คิดยังไงว่าเด็กจะดีไม่ได้แค่ครูคำนี้
อ๋อ จริงเพราะว่าคุณครูเนี่ยเป็นแบบอย่างเขาบอกว่าคุณครูเนี่ย การประพฤติตนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากกว่าคำสอน
อืม
ค่ะ
ถ้าเราประพฤติตนดีเขาก็จะดูเราเป็นแบบอย่างยิ่งเด็กประถมเล็กๆเนี่ยเขาจะดูครูเนี่ยเป็นแบบอย่างเลย
ค่ะ
อืม
ครูทำอะไรเชื่อหมด
ไอดอลเลย
พูดอะไรเชื่อหมดประมาณ
ค่ะ
อืม
นี้ค่ะ
นะท้ายสุดอยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองบ้างครับ
ก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะคะช่วยกันใส่ใจบุตรหลานนะคะแล้วก็ช่วยกันเข้าใจเด็กๆสมัยนี้นะคะว่าต้องการอะไรอยากจะเป็นแบบไหนเราก็ต้องเข้าใจเขา
อืม
ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณครูนกเล็กมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะตามดูคลิปอีกหลายๆคลิปนะฮะ
ค่ะ
รออยู่เดี๋ยวไปช่วยแชร์
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ 2 ล้านวิวแล้วนะ
<laughs> ขอบพระคุณ
ค่ะ
ตอนนี้ขอบพระคุณ
มากคร
ขอบัคุณ
ค่ะคุณครู
บนะ
ค่ะ
คุณครูที่น่ารักมาก
นะคะ